สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วเฮียเผามาแล้วฮะอย่างนั้นคือจมมีเผาเกิดเป็นมือมีแต่จมกับจมเนี่ย
หนึ่งปลา
โทรหาบักเรียกก็บ่ติดรถติดโทรศัพท์ได้ข่อย
บักเล็กใส่ บักเล็กใส่
เล็กง่ายเป็นตะยาน
โอ้พี่เป้า
นี่หยังคือมาส่งนั่น
อันอันมันในอันนั้นปัก
โอ้พี่น้องถามหาหลายคู่หลายคนเดี๋ยวจะถามข่าว
มายาน
มานี่สักคน
ไปแก้วัน
มานี่สักคนเล่นกับยังไม่หันเอาไม่พี่น้องถามข่าวจักบาทดูมาได้ใส่ไปยังไดมาจั่งใด เล็ก มาให้ถามข่าวจักบาทดูไปไปจังใสมาจังใดก่อน
บ่ได้หนึ่งปลากับอันดอกไข่
หนึ่งปลาหนึ่งปลาพอหนึ่ง
พ่อสิลาบพ่อกะลาบแล้วลูก
คันพ่อศิลาพ่อกระลาบจ้ะล่ะ
บ่พาถนัด
พ่อพ่ออยากว่าสัน เอาคืออยากกระลาบเลย เอาลาบ
อยากว่าลาบ
ไปคืออยากกระลาบเลยเลย คืออยากกระลาบเลยพอหอมเขาก็มีครบอยู่ดอก
อุ้ยบืด
เนี่ยพอหอมเขาก็อยู่นี่ครบเสร็จ
โอ้ยจะมากล้วยสะดิ่งอีหยังมันไปเด็ด
กล้วยเล็บมือนั่ง
บุปผาโท
ครับสวัสดีครับ
เป็นลูกครึ่งมาเถิงอุปโทสายตาสั่นดิ
เดี๋ยวมาตั้งสิ
สายตาสั้นครับ
โอ้โธ่โอ้ยกำปั้นใส่จักบาทนี่ <laughs> โอ้พูดได้มา
เออเอามาถามเจ้า
ไปยังไงมาไง โอ้พูดได้มา
บ้าน อยู่น้ำแม่ครับ
ไปยุ่งเทพ
ครับ
อ
บ่ได้เฮ็ดหืยังดอก
ม บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่ซื่อ
โอ้ขึ้นหนาเต็มมูรูแท้
ใส่คือเงิน
โอ้แสดงว่าบ่ได้ทำเวียกทำงานก็ได้หนาเต็มมูรู
ๆบ่ครับ มีแต่กินกับนอนครับแต่ละมื้อบ่สร้างหยัง
อื
ตื่นขึ้นมาก็กิน
ม อืมอืม
อาบน้ำกิน
อืมหลังจากที่
กิน
หลังจากมือพญาไหลส่งไปน่ะบ่ลงไปหายายตีบ
แม่นครับ
บ้านนี้มานี่ผู้ใดมาส่ง
แม่ครับ
แม่มาส่ง
ครับ
บ้านนี้ยายตีบไปไสบ้านนี้
กลับบ้านย่าครับ
กลับบ้านยาม่วงสามสิบ
บ่ครับไปบ้านไปบ้านไปบ้านพ่อครับ
โอ้ เครื่องใน โอ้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 บ้านนี้บ้านนี้มานี่เราสิไปไสบ้านนี้
และไปบ้านตาหลอยครับ
โอ้สิไปหาพ่อใหญ่ลอย
มัน ครับ
โอ้พ่อใหญ่ลอย พ่อใหญ่ลอยใจเพศหยัง
เพิ่นว่า
เจ้าพาก็ไปซื้อไฟว่ากันแจกให้เล่าพร้อม
ไปเล่นน้ำเหล้าแหล้วครับไปอยู่น้ำเพิ่นแหล้วครับ
โอ้ไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ลอย
คอยไปซื้อ
ครับ
อืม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 สิไปอยู่น้ำพ่อใหญ่ลอย
ไฟมาไว้นี่แจกให้เล่าพร้อม
ครับ
โอ้นึกนึกว่ามันสิเมื่อบ้านนั่น
ไฟหลอดมาเหยียบมีโลดเลย
เลย แวะมาหายายคือทอดยายครับ
เออโอ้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 เอาพี่น้องเฮาหลายคนถามข่าวว่าเห็นเฮือนคนน้อยแล้วอยากเห็นตัวว่าซั่นมื้อนี้มันร้อนมากพี่น้อง
คือทอดพ่อแม่
มื้อนี้บ่คนน้อยมันลอยมา
ลอยมากครับบ่ได้บอกไผครับ
โอ้ยไฟเห็นหง
เออลอยมาบ่บอกบ่เลยไอ้นี่มา โอ้ โอ้ตามธรรมเนียมคันลอยมามันต้องมีเด้มันต้องมีแนวเด้มันต้องมีสาเหตุที่มามาเอาสุดดิสุดเอาเมื่อไป
เอาผ่าเมียแล้วครับ
สุดล่ำมันเด้
ครับเอาเมียแล้วครับ
ผู้ใดไปให้
แม่ครับแม่มานี่แหละครับ
โอ
เพิ่นมาส่งนี่แหละ
้ โอ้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 
เลยมานอนน้ำยายคือทอดยาย
โอ้มือได้สิครับ มือได้สิครับ
ว่า มืออื่นมาแล้วครับ
บ่แม่นคันบ่กลับสิพาไปตัดอ้อยซั่นเด้เดี๋ยวนี้
วาย
<laughs>
ว่าท่านแล้ว
ที่ถามอยู่นี่บ่ว่าสิสิไล่เมื่อที่ถามว่าคันบ่เมื่อไงสิพาไปตัดอ้อยซั่นนี่
ว่าไม่แล้วเบิดแล้วอ้อย
บ่แม่นมันคือหนูซั่นเด้คันบ่มีมีดแฮนเอาเอาแควแฮนเอาซั่นเด้
ทาแน่ทาแน่
โอ้ยแถวเหียนเอามานะ
อื มโอ้หน้าตาทรงไข่เก่าโอ้แต่ว่าหัวแดงว่ามันฝรั่งวะโอ้ลูกครึ่ง
ย่อมย่อมกันงอครับไอ้
โอ้ผีปอบไม่ยอมกัน
<laughs> ย่อมกันงองอครับหัวงอก
โอ้ เออเออเออเอาเอามากันอยู่ดีมีแห้ง
ครับ
เออถามข่าวถามข่าวกันพี่น้องคนนึงอยากฮู้จัก
เอา สิซื้อบ่น่ะแม่สิไป
ฮะโอ้ เออเอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย มื้อนี้แม่มึงหนึ่งปลาได้รัดมื้อนี้มึงหนาโอ้ยเหยียบยังไงบ้านี่
เหยียบยังหรอ
จังว่าโอ้ยเหยียบเขาเอาละเอาละ มื้อนี้ไม่ใช่เผาหนึ่งปลาถามึง
ว่า
พอไปใส่เบ็ดกับเมียได้ได้ปลาได้ได้ปลาคอมากก็ได้
ไปใส่หมองเลยวะ
ใส่ทงไง
กูนกบอกกูแล้วว่ามึงสิมากูแล้วหนึ่งป่าทา
เออ ได้ยินแต่แม่ย้อนว่าแต่บ่ฮู้จักว่าสิมา
โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้กูเข้าป่าเข้าป่า
มื้อใด
อันนี้เกี่ยวข้าวตัว
ข้าวก็ล้างมือเอา ข้าวก็ล้างมือเอา
ป่าตอนนี้เราเนี่ยมึงล้างมือกูแน่
<laughs> เออ โอ้ บ่ได้ถือโทษ
กูบ่ล้างแบบนั้นกูต้องการล้างแบบอื่น
เอา ว่ามันสิให้ล้างมือเนาะกำลังสิไปตักน้ำให้
กูให้มึงล้างเข้าป่าตอนนี้กูนั่นไงมึงล้างป่า
ว่าสิอาบ
โอ
มันคือเหมือนเลยสิ้อาบน้ำได้บ่
เออ มาอาบน้ำไหมนี่
บ่ครับ
อืมบ่ได้อาบน้ำแท้ทุกมื้อนี่
แล้วล่ะคือสิบ่ได้อาบ
พ่อกับแม่อาบแต่เว้นพุ่นตั้งแต่บ่ายสองพุ่นแต่ มาแต่เอารถไปซ่อมพุ่น
รถเป็นหยังบ่
โอ้อาการหนักอยู่งวดนี้ซ่อมมานี่สามหม่องสี่หม่องนี่แต่ว่างวดนี้ไปแล้วมื้ออื่นสิได้รื้อเฟืองเกียร์
คือสิสอมคันหน่อยคันใหญ่สอม
คันน้อยคันใหญ่ซ่อมไปแล้วเรียบร้อย อันนี้คันน้อย
คันไหนเป็นหยัง
เพิ่นสร้างเพิ่นว่าเฟืองเพิ่นว่าเกียร์หามุนอ้อเนาะว่าซั่น
คือจังบ่ได้ขี่ปานใด
ไม่มันบ่ได้ขี่มันก็มุนในบ่อนรถ <laughs>
มึงเอา
บ่ได้ขี่จังได๋
ปากแก้
บ่ได้
แก้เข่าเบิดท้องทง
บ่ได้ขี่จังได
คือจังมันบ่ได้ขี่มันมันมันคือมัน
๋ ป้าตัวจาก สารคามไปหนองบัวลำพูจากหนองบัวลำพูไปชัยภูมิจากชัยภูมิกลับไปกลับมาร้อยปีนพันไปลูกเอ้ยบ่บ่ขี่จังได
มันแล่นเป็นพันกิโลเลย
<laughs> อืมอ้อหน้าตาทรงไข่ขึ้นกว่าเก่า
มัน
หน้าตาทรงไข่ขึ้นกว่า
มีแต่นอนกับกินเนาะ
เออก็ไม่ธรรมดาคนเนาะก็จำตัวสิไปเรื่อยไม่ไงขวัญก็บ่ได้แล้วลูกเอ้ย <laughs> โอ้เอาเอาไปกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ยายแม่หนึ่งปลาสู้กินพ่อใหญ่ว่าสิลาบบักศีสาสู้กินเอาพ่อใหญ่แล้วไปหยังมาหั่น
ไปกับยายมา
โอ้
หากันกล้วยแกบ่กันกล้วยอยู่
โอ้ไปเอาก้านกล้วยมาตีกลางหลังคน <laughs> อันก้านกล้วยมันจะนำสันหลังบักนี้หน่อย <laughs> นี่ครับพี่น้องพ่อใหญ่เราอัน ได้บักศีสามาเมื่อคืนนี่
อิหยังบักศีสา
กับเชียงแบบนี้
ถุงถุงเทา
ไอ้ ไอ้ไอ้หัวแง่บาดสัตว์โอ้ย
เรียกตัวพ่อ
โอ้ย
ถุงรองเท้า มีถุงเท่า
บัก
ว่าซื้อน้ำกินไหมพอมันซื้อถุงเท่า
บัว ไป
บัก
ไหมพอ
ซื้อ
บัก
เอาซื้อถุงเท่ามาใส่มันนั่นแหล้ว
ไปซื้อ
บักกอกทะ
ไปซื้อไก่ไปถ่าเอาไก่นั่น
โอ้บักกอกทั้งเล็บหยุมหัวยักบาทมึงนี่เนาะหมดศูนย์เลยเนาะบัดนี่
ว่ากินหนึ่ง
ไปซื้อไก่ปิ้งมา
อืม
ปากไว้นี่
ให้
แต่เบิ่งมันสุกไป
มันกินหนึ่งปากไว้นี่ก็บ่ทันเอาผักใส่
โอ้หนึ่งปลาหนึ่งปลาแม่เว้งกินหนึ่งปลาสู้กินท่านได้กินไปไปกรุงเทพมึงกินไปบ่คอ
บ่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 ได้กินนะ
ปลาคอบึงมันแพงนี่นี่มึงไม่ได้กินโดนเลยนี่นี่เออ
บ่ได้ไปกินปลาคอไอ้เดียได้ไปกินแต่ปลาคอซื้อบ่ได้
ว่า สั่งนี่หัวแดงๆนี่แม่เพียลงหัว
โอ้ยมื้อนี้อย่าได้เส้นเด้อมื้อเด้อ
โอ้ย
อย่างมันสิเส้นดอกบ่อยนอนน้ำแม่
อืม
ได้เส้นอยู่เด้อมื้อนี้
นอนนี่ตัน
อืม
มื้ออื่นยังมาแรงยังว่ากันไหม
โอ้พ่อใหญ่แล้วไปหากันกล้วยโอ้โอ้เอามาก็อยู่ดีมีแห้งบานนี่ บ่ได้ถือโทษ
ทำตัวมันดีๆบัดนี้ต่อไปนี่
บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองดอกทำตัวให้มันดีๆอย่าขี้คร้านสิ่งสำคัญอย่าขี้คร้าน
ทำตัวมันดีๆอย่าข้านอย่าข้านเพราะนั่น
เห็นบ่คันบ่ขี้คร้านก็หน้าตาเต็มมูรู
กี่กันบ่
นี่น่ะ
ห้ามขี้
กี่กัน
เออ
ข้านห้ามงอแง
เพราะว่า
อืม อยู่ไสก็ดีเบิดอยู่ไสก็เจริญเบิดนั่นล่ะ
ทำตัวมันดี ไปอยู่ใส่บนกะฮัก
นี่อยู่ไสเพิ่นก็ฮักอยู่นำพ่อใหญ่หลอยเพิ่นก็ฮักคือกันนั่นล่ะ
กันเจ้าของ
อืม
ไป
บ่
ไปวังหันไปหลินรอบวังหัน
โอ้
หนาวแถบที่บ่มีหม่องที่อยู่
โอ้อันเว้าเดี๋ยวนี้ไปเล่นมาแล้วบ่เทื่อนึงนี่
ไปแล้วครับ
เอาไปงานอันนั้นเด้
ไปงานนั่นนั่นเด้รอเด้
โอ้ไอ้ไอ้งานไหลแคมนั่นบ่
ครับ
ร้อยแคมนั่นเด้
โอ้ โอ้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 บ่พอนึกว่ามันไป อยู่ร้านน้ำเหล้า
ไปก็ยังบอกตัวฟังอยู่น่ะเด้
บ่บ่บ่
อืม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  เพราะว่ามันว่ามันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะพี่น้องเฮาหลายคน
เราก็โทรเอาเอาผมมาแหละ
เออ
ทำตัวมันดี
อ๋อมันหน้าตาเลยพี่น้องหน้าตามเต็มอยู่
เอ็มครับรอขึ้นว่าเขาครับ
โอ้ยตานย่องซะเลยแนวนี้เนาะแต่อีตานนั่นน่ะย่อง <laughs> น้ำพักมันย่อหัวสิหัว กูว่าหมดน้ำอันนี้เอาไว้ให้ไก่ดิ
รอขึ้นว่าเขาครับ
เอาไว้ให้เอาไว้ให้บักดากิน
รอขึ้นว่าเขาครับ
อืม รอกินโกเก่า นี่ น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวยายอยู่ไสกะคิดฮอดแวะมาเยี่ยมยามนะครับพ่อกับแม่ก็บ่ได้ถือโทษโกรธเคืองดอกบ่ได้เกลียดได้ซังดอกแต่ว่าอยาก
ว้า คือศูนย์ที่ใจให้ที่จมอยู่นี่มันบ่ได้ดังใจ
ไอ้แม่น มันบ่ได้มันบ่ได้ดังจมูกกันนะ
ขี้ข้าน
อืม
บ่มักคนขี้ข้าน
มันบ่ได้ เออแม่ตั้งตั้งแต่พ่อขาดแม่มันยังหายอยู่เนาะ
เฮ้ย
หนาวมาเลยก็ได้ลูกลูกไปเฮ็ดเวียกให้พี่น้องเบิ่งป่ะว่า
ลองมึงแล้ว
ลูกไปทำงานให้พี่น้องเบิ่งป่ะว่า
ลองมึงแล้ว
เออ
หนาววันนี้ก็ได้ลูกเลย
เออนายพ่อก็ได้ลูก
บ่มักคนขี้ข้านให้แม่ขี้ข้านผู้เดียว
แม่น บ่มักคนขี้คร้าน อื้อเอ้าคือเว้าจังซั่น
เอา
กี้พริกดิบได้แม่กี้พริกดิบกี้พริกดิบ
ใส่พริกดิบจะเอ่อมีอยู่เตีย
นั่นน่ะอยู่หั่น
เตีย
อยู่อันน่ะเอาพริกดิบมากี้
จีแป๊บเดียว จีคือจังจีอยู่สีมันเที่ยงบ่
บ่ดึกใส่ขี้เถ้าตัวนั้นแม่
โอ้ยเกี่ยวเขาเลย
กี้คากี้เนี่ยตัวนั้นมันมันหมอกเท่าตัวนั้นแม่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
กี่กิน
คนหน่อยเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าว
เอามาหาบักพริกมาดู
ไปไหม
อยู่กับจานนั่นละเล็กอยู่กับจานละ อยู่กับจานนั่นละเห็นบ่
จัดเลย
โอ้
มีดอกสีแข็งเลย
คนมาใส่ไว้แล้วเสียบบักพริกอยู่ซิ
อัน
เรื่องเศร้านี่แสดงว่าอยู่หม่องเก่าที่นี่เนาะ
บ่ เอานี่เสียบก็ได้นี่ นี่ นี่
มันเป็นสนิม
ว่าเป็นเออน่ะเราพริกจักบ่น่ะ
เดี๋ยว
จักบ่พริก <laughs> จักจะบ่เขือติเฮ้ยบ่ได้ปลูกบักพริกโดนแล้ว
แนวมันเผ็ด
อืมยามมันเผ็ดเกินบักพริก อืม
มันคือเน่า
นั่นละที่เรียกเอา
อืม เอาใน
ว่าเดี๋ยวหาน้องพ่อของพี่เล่น
ในแม่งเจียบ
หาไม่กันของเศร้านี่ย้ายเฮ็ดไว้อยู่
พริกเดี๋ยวก่อนนะครับอืม เสื้อผ้าตัวเก่าให้ตัวเก่าคนผู้เก่าแต่ว่า
คนผู้เก่าครับเสียผ้าตัวเก่าครับ
แต่ว่าเปลี่ยนแปลงเด้อบาดนี้ไปอยู่นำเพิ่นก็เปลี่ยนแปลง
ครับ
อยู่ไสก็เจริญคันเป็นเฮาเป็นคนเปลี่ยนแปลง นะครับสิ่งใดมันดีบ่ดีสิ่งใดมัน บ่งามก็อย่าเฮ็ด อืมจากความกว่าเก่าปิดบักพริกอย่าไปกินบักพริกสุกเด้อมันเผ็ดเด้นั่น เห็นไปแม่เห็นไป
มันบ่เป็นขนมเด้อนี่มันบ่ของหวานเด้อนี่
เออ โอ้ เอา
โอ้ยตาก็ได้
แรงกิน มื้อแลงกินข้าวก็ได้นอนพักผ่อนพ่อก็สิออกไป เล่นทงเล่นท่าคือเก่าหั่นล่ะ
เอาบ่ บ่ได้ไปใส่บ่วง
มันบ่ถูก
บ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นติ
เที่ยงไว้ใส่บุญ
อือ
หาคนหาน้อยก็
แม่ยายเฝ้าหาบักพริกนะครับพี่น้องเอ้า
ว่ามันดึงก็เจ้าเห็นแล้วบ่แล้ว
คลิปนี้เฮาพ้อกันส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับมื้อนี้คนน้อยมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องนะครับ นะครับคลิปคนน้อยมาเยี่ยมยามถามข่าว อีกจักมื้อสองมื้อหรือมื้อใดบุเพิ่นยังสิมาหาเพิ่นยายหลอยเพิ่นนะครับเอาอยู่ไสก็อยู่ดีมีแฮงหั่นล่ะ นะครับโชคหมานลำด้วยๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนคือกันกับพี่กับน้องเฮานะครับเอาคลิปนี้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับโอ้ย
บ